เหตุเพลิงไหม้อู่ซ่อมรถยนต์ค่ะทำให้มีรถวอดเสียหายไปถึง 8 คัน ร้านก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาสาเหตุค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงภายในอู่ซ่อมรถยนต์และเปลี่ยนยางริมถนนชัยพรวิถีอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นเป็นระยะท่ามกลางความตื่นตกใจของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองหนองปลือและพื้นที่ใกล้เคียงนำรถดับเพลิงกว่า 6 คัน เร่งระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว ใช้เวลา 30 นาทีจึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบรถยนต์ถูกเพลิงไหม้ไป 7 คัน แล้วก็รถจักรยานยนต์อีก 1 คัน ส่วนอู่ซ่อมเสียหายเกือบทั้งหมด นอกจากนี้เพลิงยังลุกลามไหม้อู่ข้างเคียงเสียหายไปบางส่วนด้วย นายสมโพธวาจาศักดิ์อายุ 57 ปี เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์เล่าว่า ก่อนเกิดเหตุมีลูกค้าชาวจีนนำรถยนต์เข้ามาให้ช่างถ่ายน้ำมันออก เนื่องจากว่าเติมผิดประเภท ระหว่างถ่ายน้ำมันจู่ๆก็เกิดประกายไฟแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเพลิงไหม้อาจเกิดจากไอระเหยของน้ำมันติดประกายไฟ ระหว่างถ่ายน้ำมันจากรถต้นเหตุ ส่วนค่าความเสียหายนั้นเบื้องต้นประเมินเอาไว้ที่หลายล้านบาทค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ